สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาบันทึกรายการค้าวันที่ 31 มกราคมนะคะ โจทย์คือจ่ายเงินเดือนพนักงานเป็นเงิน 50,000 บาท หักภาษีณที่จ่ายไว้ 600 บาท และหักการเงินประกันสังคมไว้ 300 บาท รอนำส่งภาษีและประกันสังคมในเดือนหน้าค่ะ เข้าโปรแกรมนะคะ และไปเลือกที่ระบบบัญชีแยกประเภทค่ะ กด Workflow และเลือกลงรายวัน Voucher วันนี้เราทำการจ่ายเงินเดือนให้แก่พนักงานนะคะ เราจะเลือกเล่ม PC สมุดรายวันจ่ายนั่นเองนะคะ กดโอเคและกด F3 เพิ่มเลยค่ะ วันที่นะคะ วันนี้วันที่ 31/01/60 ค่ะ ลงมาที่ช่องรายละเอียดนะคะ พิมพ์ว่าจ่ายเงินเดือนให้แก่พนักงาน และลงวันที่และปีด้วยนะคะ ปี 60 ค่ะ ต่อไปนะคะ ลงมาที่ช่องชื่อบัญชีนะคะ เราจะเดบิตเงินสดนะคะ ขอโทษค่ะ เดบิตเงินเดือนนะคะ จำนวนเงินคือ 50,000 บาทค่ะ ต่อไปลำดับที่ 2 นะคะ เราจะเครดิตภาษีเงินได้หักหน้าที่จ่ายนะคะ อยู่ในหมวด 2 ค่ะ ให้พิมพ์เลข 2 และ Enter ค่ะ เราจะเลือกภาษีเงินได้หักหน้าที่จ่าย คือรหัสคือ 201201 นะคะ ช่องจำนวนเงินเครดิตเราจะใส่ตามโจทย์เลยค่ะ คือ 600 นะคะ ลำดับที่ 3 ค่ะ ทำการหักของเงินประกันสังคมนะคะ ในที่นี้ทำการปรับปรุงเงินประกันสังคมจึงเป็นค้างจ่ายนะคะ ให้ค้างจ่ายเงินประกันสังคมค้างจ่ายค่ะ อันนี้นะคะ อยู่หมวด 2 เช่นกันค่ะ และ Enter นะคะ พิมพ์ 2 และ Enter ค่ะ และเลือกเงินประกันสังคมหักณที่จ่ายนะคะ ค้างจ่ายนั่นเองนะคะ และกดเลือกค่ะ แล้วใส่จำนวนช่องจำนวนเงินเครดิตนะคะ ตามโจทย์เลยค่ะ เราโดนหัก 300 บาทนะคะ ต่อไปลำดับที่ 4 ค่ะ คือเงินสดนั่นเองนะคะ เครดิตเงินสด เราจะให้โปรแกรมคำนวณตัวเลขให้นะคะ ไปกด F2 สมดุลค่ะ และเราก็จะได้ช่องจำนวนเงินเครดิตของเงินสด รวมยอดเงินคือ 49,100 บาทนั่นเองนะคะ ทั้งช่องจำนวนเงินเดบิตและเครดิตจะได้เท่ากันทั้งสองฝั่งเลยนะคะ เมื่อเสร็จสิ้นแล้วให้กด F10 ค่ะ ให้เครื่อง run voucher ให้กด Yes นะคะ Escape ออกเลยค่ะ ออกอีกครั้งนะคะ เสร็จสิ้นในการค้าวันที่ 31 แล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ